วิธีการใช้งาน เปิดไฟหน้า และไฟตัดหมอกของ MG4 นะครับขั้นแรกนะครับ ถ้าเราปิดไฟอยู่ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ การที่เราเลื่อนอันนี้มาหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นการเปิดไฟหรี่นะครับ อันนี้ถ้าไปอีกระดับหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นไฟใหญ่นะครับ หรือไฟกลางคืนนะครับ แล้วถ้าเราเปิดปิดนะครับ ที่มันเป็นไฟหน้าเปิดปิดไฟหน้าออโต้นะครับ ให้เลื่อนไปสุด กดหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นว่า Active ก็คือการเปิดไฟหน้าแบบออโต้นะครับ แล้วถ้ากดอีกหนึ่งครั้ง ตรงนี้ก็จะเป็นการปิดไฟหน้าแบบออโต้ การใช้ไฟสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเป็นไฟขอทางนะครับ แล้วก็ดึงเข้าหาตัวครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟสูงแบบเหมือนขอทางนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าให้จะเป็นไฟสูงยาวนะครับ ก็ผลักลงไป อันนี้จะเป็นไฟสูงยาวเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราจำเป็นที่จะต้องเปิดอันนี้ก่อน เปิดไฟนี้ ไฟกลางคืนก่อน แล้วก็กดลงไปครับ จะมีไฟสูง คือยาวนานเลยนะครับ แล้วก็การเปิดไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับ มาที่ตรงหน้าจอ แล้วกดที่ตัวนี้ครับ กดหนึ่งครั้ง ไฟนี้ไฟตัดหมอกด้านหลังจะติดนะครับ แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อปิดนะครับ ไฟตัดหมอกด้านหลังก็ทำให้คนที่ขับรถมาด้านหลังเนี่ย เขาจะสังเกตรถเราได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ จบคลิปครับ